ในประวัติศาสตร์เราจะรู้กันดีว่ามีหลายยุคหลายสมัย เริ่มต้นตั้งแต่บรรพบุรุษแรกของสิ่งมีชีวิต ลิงวานร และเริ่มมีการวิวัฒนาการกลายมาเป็นมนุษย์อย่างในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อเรามีการวิวัฒนาการมากขึ้น การไล่ล่า การกิน การอยู่รอดก็ตามมาเรื่อยๆ ในยุคแรกๆ หลายพันปีนั้น มีสัตว์หลากหลายชนิดเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย และก็มีจำนวนไม่น้อยที่ได้สูญพันธุ์ไป เพราะการเกิดจากการล่าของมนุษย์นั่นเอง และในวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู สิบ สัตว์ที่สูญพันธุ์ด้วยฝีมือมนุษย์ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคต ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้ากดกันแล้วก็ขอบคุณครับ เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่สิบ เสือทัสมาเนีย เสือทัสมาเนียนั้นสูญพันธุ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมาป่าทัสมาเนีย เป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อที่หายากซึ่งนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าสูญพันธุ์หมดไปแล้วจากโลกนี้ เป็นสัตว์ที่กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดที่สูญพันธุ์ในยุคปัจจุบัน ส่วนใหญ่สัตว์ที่สูญพันธุ์นั้นจะเป็นสัตว์ประเภทกินพืชซะมากกว่า มีถิ่นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลียและป่าปัวนิวกินี มีการพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของเสือทัสมาเนียครั้งสุดท้ายในเวสต์ออสเตรเลียบนแผ่นดินใหญ่ แต่พบเป็นฟอสซิลหรือซากศพที่ติดอยู่ในหินอายุประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปี มีลักษณะคล้ายๆกับสุนัขในบ้านเรา แต่มีฟันหน้าที่แหลมคม นอกจากนั้นลำตัวและหางของเสือประเภทนี้มีลักษณะคล้ายๆกับจิงโจ้ บางครั้งมันยืนด้วยสองขาหลังเหมือนจิงโจ้ด้วยซ้ำ เสือทัสมาเนียนั้นที่ชาวออสเตรเลียเคยเห็นเป็นขนปุยลายทางสีน้ำตาลอ่อน มีสีดำสลับที่สันหลังค่อนไปทางก้น สำหรับสาเหตุที่ทำให้เสือทัสมาเนียนั้นสูญพันธุ์อาจมาจากหลายสาเหตุด้วยกัน ประการที่เห็นได้ชัดๆก็คือ การล่าอย่างไม่มีขอบเขต เมื่อชาวยุโรปเข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่ๆนั้น เสือทัสมาเนียก็เริ่มหดหายไป เนื่องจากพวกที่เข้ามาใหม่นั้นนำแกะเข้ามาเลี้ยง โดยบริษัทแห่งหนึ่งให้ค่าหัวในการล่าเสือทัสมาเนีย ต่อมารัฐบาลสั่งห้ามให้มีการล่าดังกล่าวเสีย แต่กว่าจะหยุดได้ก็ทำให้เสือดังกล่าวนั้นหายากมาก ตามบันทึกบอกว่าเสือทัสมาเนียตัวสุดท้ายของโลกตายในสวนสัตว์โฮบัตทัสมาเนียเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พศ สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และในปีนี้เองรัฐบาลประกาศให้เป็นการสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการของเสือชนิดนี้ และอีกหลายสาเหตุได้แก่ผู้ที่ไม่ใส่ใจว่าจะอนุรักษ์สัตว์ประเภทนี้ไว้ แต่บางรายงานก็ระบุว่าเกิดจากการแพร่ระบาดของโรคบางชนิด อันดับที่เก้า เสือดาวแซนซิบาร์ เสือดาวแซนซิบาร์เป็นสัตว์ตระกูลแมวยอดนักล่าที่สวยงาม เคยอาศัยอยู่ในผืนป่าบนเกาะแซนซิบาร์ของประเทศแทนซาเนีย เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย แต่ทว่าข้อมูลของเสือชนิดนี้นั้นมีอยู่น้อยมาก โดยหนังเสือดาวชนิดนี้ถูกเก็บไว้เพียงหกผืนเท่านั้น การขยายตัวของมนุษย์บนเกาะนี้ส่งผลกระทบต่อเสือดาวแซนซิบาร์เป็นอย่างมาก และมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสือดาวแซนซิบาร์ก็ถูกระบุว่าสูญพันธุ์ลงไปในที่สุด อันดับที่แปด นกพิราบเพชรเซนเกอร์ นกพิราบเพชรเซนเกอร์ จากนกพิราบที่เคยมีนับพันล้านตัว ในทวีปอเมริกาเหนือ ดูเหมือนว่าพวกมันได้รับผลกระทบ จากการตัดไม้และไล่ล่าของพวกมนุษย์เพื่อนำเนื้อมากิน จนเกือบสูญพันธุ์ในช่วงยุค หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ก็ยังประสบปัญหาเดิมๆอยู่ในสภาวะวิกฤตก่อนที่พวกมันจะหายสาบสูญไปอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อนกตัวสุดท้ายได้ตายลงไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง อันดับที่เจ็ด ช้างแมมมอธ ช้างแมมมอธสูญพันธุ์เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน เป็นช้างที่อาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็งเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน แต่สูญพันธุ์ไปเพราะมนุษย์ยุคหินล่า แม้ก่อนหน้านี้จะมีการสันนิษฐานว่าสาเหตุการตายของมันเกิดจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน จึงทำให้พวกมันนั้นล้มตาย แต่หลังจากที่มีการค้นพบสุสานช้างขนาดใหญ่พร้อมด้วยอาวุธยุคหินจำนวนมากที่ฝังอยู่ในกระดูกของพวกมัน และดูเหมือนว่าทุกตัวจะกระดูกขาหักเพราะตกจากที่สูง จึงทำให้บางส่วนคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการล่าของมนุษย์ด้วย ซึ่งเชื่อว่ามนุษย์ยุคก่อนใช้ไฟและหอกปลายแหลมไล่ล่าเจ้าแมมมอธพวกนี้ให้ตกจากหน้าผาเพื่อให้ง่ายต่อการฆ่าภายหลัง อันดับที่หก วัวยักษ์ วัวยักษ์สูญพันธุ์ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นสัตว์ที่รู้จักกันดีในยุโรป มีแหล่งกำเนิดจากประเทศอินเดียเมื่อราว สองล้านปีก่อน และได้อพยพไปอาศัยในแถบเอเชีย และอพยพมาแถบยุโรป จนเมื่อศตวรรษที่ สิบสาม จะพบมันได้ในประเทศโปแลนด์ ลิทัวเนีย โปดาเวีย ทรานซิลเวเนีย และรัสเซีย โดยสมัยก่อนนั้นผู้ที่จะสามารถล่ามันได้มีเฉพาะขุนนางผู้ใหญ่และเศรษฐีเท่านั้น เมื่อการล่าเพิ่มมากขึ้น กฎหมายคุ้มครองมันก็ถูกร่างขึ้นมา แต่สำนักราชวังยังคงต้องทำการล่าพวกมัน เพราะเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีของราชวงศ์ที่ต้องคงไว้ แต่หากผู้อื่นผู้ใดที่ล่ามันจะถูกประหารชีวิตทันที ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการบันทึกโดยราชวงศ์ว่ามีวัวยักษ์หลงเหลืออยู่เพียงแค่ สามสิบแปด ตัวเท่านั้น อันดับที่ห้า ม้าลายกวางก้า ม้าลายกวางก้านั้นเป็นสัตว์ประเภทตระกูลเดียวกับม้าลายและม้า สูญพันธุ์ไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ในช่วงหนึ่งนั้นสามารถพบได้มากในแถบแอฟริกาใต้ สาเหตุของการสูญพันธุ์นั้นมาจากการถูกล่าของมนุษย์ที่นำไปทำเป็นอาหาร จากการสำรวจรูปแบบของ ดี เอ็น เอ ของมันนั้น ศูนย์วิจัยก็สรุปว่ามันก็คือม้าลายธรรมดานี้เอง เพียงแค่มันเริ่มกลายพันธุ์โดยไม่ทราบสาเหตุ อันดับที่สี่ พยูนสเตลล่า สูญพันธุ์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด สมัยก่อนนั้นมักพบในเขตทะเลเบลิง มันได้ถูกพบเห็นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โดยนักธรรมชาติวิทยา พยูนนี้สามารถโตเต็มที่และยาวได้ถึง เจ็ดจุดเก้า เมตร หรือ ยี่สิบห้าจุดเก้า ฟุตกันเลยทีเดียว และมีน้ำหนักได้ถึง สาม ตัน จากการศึกษาของฟอสซิล พยูนนี้เคยอาศัยอยู่ในแถบทะเลแปซิฟิกและยาวไปถึงตอนใต้ของญี่ปุ่นและรัฐแคลิฟอร์เนีย สาเหตุหลักๆนั้นที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์คือการมาถึงของมนุษย์ในแถบชายฝั่งทะเล มีหลายคนอ้างว่ายังพบเห็นกลุ่มพยูนกลุ่มนี้อยู่บริเวณแถวทะเลแบริงและชายฝั่งของประเทศกรีนแลนด์ซึ่งอาจจะยังคงมีพยูนพวกนี้อยู่ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันแต่อย่างใด อันดับที่สาม กวางไอริส กวางไอริสเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สูญพันธุ์ไปเมื่อ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีก่อน กวางไอริสหรือกวางยักษ์อาศัยในแถบยูเรเชียตั้งแต่ประเทศไอร์แลนด์ไปจนถึงเบงกอล จากการศึกษาโครงกระดูกของมันมีชีวิตอยู่ในช่วง ห้าพันเจ็ดร้อย บี ซี หรือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว มันสูงถึง สองจุดหนึ่ง เมตร หรือราวๆ เจ็ด ฟุตกันเลยทีเดียว วัดจากเท้าถึงไหล่ มีการถกเถียงถึงสาเหตุของการสูญพันธุ์ของมัน ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่าเป็นเพราะขนาดที่ใหญ่จึงทำให้พวกมันนั้นกลายเป็นจุดเด่นสำหรับผู้ล่า อันดับที่สอง แพนกวินยักษ์ สูญพันธุ์ไปเมื่อปี หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบสี่ แพนกวินยักษ์เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแพนกวินซึ่งบินไม่ได้ สูงประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หรือ สามสิบถึงสามสิบสี่ นิ้ว และหนัก ห้า กิโล ในสมัยก่อนพบมากในแถบหมู่เกาะนอกชายฝั่งของแคนาดา กรีนแลนด์ ไอร์แลนด์ นอร์เวย์ และอังกฤษ แต่จากการล่าโดยไม่มีจำกัดของมนุษย์ จึงทำให้พวกมันนั้นสูญพันธุ์ลงไปในที่สุด อันดับที่หนึ่ง นกโดโด้ นกโดโด้นั้นได้สูญพันธุ์ไปตอนปลายของศตวรรษที่ สิบเจ็ด นกโดโด้นั้นเป็นนกที่บินไม่ได้ แหล่งที่อยู่อาศัยคือหมู่เกาะเมอริตัส เป็นนกในตระกูลเดียวกันกับนกพิราบและนกนางแอ่น สูงประมาณ หนึ่ง เมตรหรือ สาม ฟุต กินผลไม้เป็นอาหาร และมักทำรังบนพื้นดิน นกโดโด้นั้นจะถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์พิเศษของการสูญเสียของสัตว์ต่างๆ เพราะมันเป็นสัตว์ชนิดแรกของโลกที่สูญพันธุ์ไปตอนยุคที่มนุษย์นั้นได้เริ่มมีการบันทึกการหายไปของสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของตำนานก็ว่าได้ครับ